สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องย่างผู้เดียวแล้วมนี่นะเลิกงานแล้วพร้อมคองฟงคองฝากหมู่เอาอันมากอันลูกอันรัดเบอร์รี่มาให้กับอันคล้ายๆกับอันมักสะโตอลไะพี่น้องมักทั่วแต่ว่ามันเป็นมักสะโตแกออกมาแล้วคล้ายๆคือกับสะโตละย่างกลับบ้านได้นี่ได้มื่อย่างทางรัด จะเล่าเรื่องชีวิตให้ฟังพี่น้องเอ้ยข่อยนี้ก็เก่งเนาะข่อยนี้ก็ได้บอกเฮ้เก่งเอวเด้อบอกเฮ้เก่งเอวเด้อว่าเซนว่าเซนว่าี่เราสุ่ฟังเป็นจังเด้อจะค่อยว่าเก่งเนาะอันเพราะว่าอันตะกี้นะข่อยไปเข้างเหียนแล้วทีนี้อันข่อยขาดคอดสุดท้ายพี่น้องข่อยขาดคอดสุดท้ายแล้วเพราะว่าข่อยบสบายเนาะเหลือขาดคลอดหนึ่งคอดหนึ่งกับประมาณเดือนครึ่งนี่แหละเนาะ แล้วทีนี้ค่อยกับไปหงเหียนพี่น้องไปหงเฮียนอันเมื่อเช้าท่นเข้าหงเฮียนเข้าอันสิบโมงเลิกบ่ายสี่โมงเลิกบ่ายสี่โมงสี่โมงครึ่งทันมาเห็ุงานต่อลากาแล้วแต่ว่าเวียกท่นจีแล้วจากมองเนาะบางเท่าท่านกะเข้าสี่โมงครึ่งเลิกสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็แล้วแต่พี่น้องก็ถชือว่าออกอันก็ะือว่าตื่นั่นตื่นแต่เจ็ดโมงครึ่งปุ๋ยไหนแต่ละมือแต่ละเวรไหน โอ้ยไข่กระทือว่า่ข่เก่งเลยพี่นนอะตื่นเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งห,งหากกะเกียมเอาลูกกินอาหารเซากินอาหารเซาแล้วกะเอาลูกไปส่งโยงเฮียนเนาะถ้าหากว่าอันหงเฮียนลูกนะหงเฮียนลูกเข้าเก้าโมงเซาลักไข่หงเฮีนยน่ข่เข้าสิบโมงแต่ว่ามันกล้าเข้าหงเฮียนแค่เดือนครึ่งหนึ่งดอก,กเนาะและอีกอย่างบบเนี้ยถ้าหากว่าผัวเข้าเ้า่ข่ก็ต้องไปส่ง ถ้าหากว่าผัวเข้าบ่ายอันซองขนาดไขแดงผัวกระซ้อยเนาะแต่ว่ากะมีความผู้สึกรั้มีความผู้สึกแบบว่าภูมิใจในตัวเองขนาดพี่นอ้องภาพบรรยากาศเดินผู้เดียวได้นีได้รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองเป็นแบบผู้หยิงที่แบบว่าเก่งขนาดพี่น้องบางคนก็แฉว่าอเออ้ยจำนี้กลับมาเว้าบางคนก็เหตุงานเมื่อยก่อนนี้นี่มันก็แม่นมเนาะพี่น้องเพราะว่าเอาแน่แน่ะเนาะ ภายในสองปีนี้ค่อยเฮ็ดงานไปนําเฮียนไปนําแล้วต้องเล่นวางเฮือเนาะเลิกงานมาบางเฮือก็ต้องเล่นกลับมาบ้านช่วงนั้นค่อยเฮ็ดงานมือเซาไงเข้าตีสี่เลิกแปดโมงเก้าโมงเซากระถือว่าค่อยเก่งในเล่นกลับบ้านมามาห้างห้ากะเกียมเอาลูกไปหรงเรียนบางมือกัะปู่มาเอาไปให้บางมือพัวกะซอยหันพัวเข้ากะเ้าค่อยก็ต้องเล่นไปส่งลูกต่างชินะพี่น้องรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองขนาดมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ตั้งทิ่นฐานบ้านเกิดตั้งภาษาตั้งบ้าน